สวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่กันในเกม HoN นะครับกับฮีโร่ Arachna นะครับในโหมด normal นะ ผมเล่นเป็น Arachna offlane นะครับ
ไม่มีรูนแล้ว ตัวอะไรฟาร์มวะ
ตัวกอ ล้างนี่ลูกแก้วหน่อย
คลิปผมเยอะมากเลยผมโคตรอยากจะบวกเลยช็อตเมื่อกี้ รอดึงคลิปดีกว่า คลิปมันเยอะไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวคลิปเขาป้อม ไม่เป็นไรคลิปชนแล้วครับเดี๋ยวผมไปบังนิดนึงอ่ะ
Not today, dirtbag.
นั่นแหละสวย
รู้ไปในสัตว์ อ้าวไอ้สัตว์
คลิปเยอะ
ห่วย
คลิปเยอะไป เล่นด้วยไม่ได้
อ้อมหลังเลยเฮียนี่
One of your structures is under attack.
ถึงว่าสกิลสองสวย พี่เดย์กูสู้ชีวิตจัด
ถ้าเวล6อ่ะฆ่าได้เลยอะเพราะเป็ดเนี่ย
Crowd control ability.
แลกกันไป เพราะเป็ดเฮ้ยเพราะเป็ด5อยู่ นี่ก็ได้ดิ แต่เมดรวยอะ เพราะเป็ดยังไม่กดมาเมด3-0แล้ว ได้ผมปะวะ
ตั้งน่าจะหกอย่าง ส่วนได้ปะส่วนได้ปะผมมาเอาปั๊บเป็ดก็ได้นะ
โดนเกี่ยวหัวอยู่
สวย ต่อได้นะ สวยเพื่อน มาละได้คิวชิว
สวยสวย ถ้าบนผมไม่ได้ลองมาตันเซตให้ผมมีอันติก็โยนค่าได้แล้ว
ได้เมียตีก็บอก
ได้
20 วิผมมา
เท่ากันนะน่าจะรีเซ็ตพอดี เพราะเป็ดหาย
Structures is under attack.
ไม่ออกแล้วสนับมือออกแม่งเบิร์นมานาเลยสัตว์แม่ฆ่าแม่ง มันไส้เยอะเหลือเกิน
อ่ะผมมีอันติแล้ว
ได้วับลงได้
ตันถึงแล้วบอก
ถึง
กำลังไปบ้าน
สวยครับ ได้คลิปแล้วเว้ยอิสรภาพ อีกฟากของทะเล ดาร์กสบายอยู่มั้ง เพราะเป็ดไม่มีว่ะวิ่งหาเบลเฟกอร์กับผมไหม
เดี๋ยวผมมีบึ้ม วิ่งสวนตีสวนเลยตีสวนเลยไม่ต้องวิ่งหนี
ตายคู่วะ
เองตีเองไล่ตีไปเลย
คงไม่ตายคู่หรอก
เพราะเป็ดมาเดี๋ยวเพื่อนนะ
เป็นมาลืมดูโทษว่ะไอ้เหี้ย
ว่าเป็นมา
ไม่ทีแรกมันคุ้มไงแล้วผมถอยมันก็คุ้มแล้วไง
ผมกล้าเหยียบสวนไงเมื่อกี้แม่งตีผมมานารถพอดีไอ้เหี้ย
ขายของผิดเฉย มันวิ่งใส่นายปะ
เอาเมดได้นะเอาเมด
แฮกยับ
โอ้โหเหี้ยโทษว่ะ
ถอยเลย
อ๋อลูกมันนานลูกแม่งวิ่งไวจัดไอ้เหี้ย สวยสวยรอดแล้วรอดแล้ว
แฮกกลับบ้านแล้วไปล่างไปล่าง
เปลืองมานาจัดเลย
ไม่ได้อัพบันติด้วย
พีเดเป็นไงบ้างวะเพื่อน
กะฆ่า
ไหวคิวใช่ไหมพีเด
กูฆ่าแฮกดีกว่า
คนอื่น เบาตาเขียวแล้วเด้
เอ้ย รอดเฉย หวานให้หน่อยครับ
ได้ได้รอเงินอยู่ รอรูนล่าง รูนล่างเฮดมาดิโอ้ย
โห
แฮกไปแล้ว
มันจะตายแล้วอ่ะ
อุ้ยได้ โอ้ยเหี้ยบึ้ม แฮกอะไรตายแล้ว
ไอ้เหี้ยทีเดียว แฮกอะ เอาเหี้ยนี้ก็ได้เนี่ยอันตีเนี่ย
สวยได้แล้ว
อันตีเลยอันตีตัวนี้
ไม่มันหนีได้เพื่อน
โอ้หน้าเอาเมด
สู้ได้สู้ได้สู้ได้หลังหน้าสู้ได้
ตีสู้เลยตีสู้เลยตีสู้เลย สวย
ผมต้องโยน ulti ใส่ป๊อปเป็ดอะไม่งั้นไม่ได้เมจมันบิงออกได้แล้วไง
ถูกแล้ว
โอเคโอเค
ไม่งั้นมันเกาเองอะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ รักรอนะผมมา ได้ปะได้ปะสโลว์หน่อย
ไอ้เหี้ยวงกลางแล้วมันมาแล้ว เดี๋ยวประกอบ
สวยเพื่อน
โอเคครับทุกคนอธิบาย skill กันนิดหนึ่งนะครับ skill หนึ่งมันจะตีแล้วก็ทำ
โหป้อมกู
damage นะแล้วก็
ลงไป
slow นะครับ
แตกเหรอ
skill สองอ่ะกดเพิ่มเกราะกันเวทนะครับ
แตกดิกันยังไงมา
skill สามเป็น passive อ่ะ
เดี๋ยวประกอบนะเฮ้ย
ก็คือยิ่งเลือดเป้าหมายน้อยยิ่งเรายิ่งตีแรงขึ้นนะครับ
ผมมา
ulti ก็โยนแมงมุมใส่เป้าหมาย
แล้วป้าลิไทยไล่มัน
แมงมุมก็จะตีเป้าหมายนะครับทำ damage แต่ว่าแมงมุมเราสามารถโดนตีได้นะ
อุ้ยดาร์กโดนวิ่งมาวิ่งมา
Okay.
โอ้ยเหี้ย
นั่นมีตัวหนีอะ
เชี่ยเมดนี่ไปทุกเลนเลย
แฮกมันตายหรือเปล่าเมื่อกี้เออแฮกตายแต่ว่า
มาเมดได้ปะมาเมดได้ปะ
เดี๋ยวมันมาหากูอยู่แล้ว
ไม่ทัน ผมรอซ้อน
มันต้องมากับอีกคนหนึ่งอะ ไอเมดอะ เจอใครตันเลยนะน่าจะตายมั้ง
ได้ได้ รอมันบิงใส่เองอะ ส่วนตาย
เอาไหม อะไรมาเลยเดินมา
ได้เหรอ
ในเวลากูบูลลี่มึงคืนแล้วเพื่อน
เอาเดี๋ยว ไม่ตายอะ
นี่ผมเล่น Arachna คาถาฟ้าดีกว่า หมดโม่ได้อยู่
ไม่เป็นไรเล่นกลับบ้าน
กูดาวเร็วทำให้อีกฝั่งหนีไม่ได้ด้วยปลาอย่างไกล
รุนล่างรุนล่าง
ลงกูแล้วแหละ
ต้องเอาเบลกอได้มีเอนเตีย ไปดิไปดิ
เดี๋ยวฆ่าแฮกเอง
ข้างล่างวิ่งยาวๆเพื่อนกูมานะ มันหวาดไปเฮียรุล่าตรงเสาอะ
เบสมันตีเจ็บจัด เพราะไปตายนะ
ไอ้เหี้ยไม่ตายนะ
เฮ้ยเอาไปประกอบได้นะลักหน้า
ผมโลไม่ไหวแป๊บนึงสั่งยาก่อน
กำลังไป
ต้องมาอีกคนนึงอะ
เมดมา
กำลังไปกำลังไป เดี๋ยวฟกออยู่ไหนวะ
มันหวานนะเนี่ย
เออไอ้เสียวเดินไปตายเนี่ย
มันอยู่นั้นนะ
มันแก้วอนผมตรงนี้ไปแล้ว
เอาป้อมล่างกันนะมาเลย
เออป้อมล่างก็ได้
เอาเยอะเมด
โดนกูแหละกูบอกเลยโดนกูแน่
โหนั่นลูกน้องตัวหนึ่งมันยังโหดเลย
เอาเมดดิเมดดิ
ฆ่าดิ
มีวอนมีวอนเพื่อนมีวอน ตรงเนี้ยมี
เฮ้ยวอร์ดไว้มันเอาลูกน้องมาเช็คเมื่อกี้
ไม่ผมวอนส้มไว้มันแก้ไปแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ เอาป้อมล่างก็ได้
เอาป้อมล่างเลยก็ได้นะป้อมล่าง
เอาแวะไปดีกัน
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ตายบอกว่าดัก
ตายนะเยอะอยู่มาเยอะอยู่
เอาเลยเอาดิ สวยสวยเดี๋ยวมันกดอันติ
ขอหน่อยเพื่อนผมจะได้ไปเคลียร์อีก1,000
เจอแมงมุมแม่ไม้กูมึงโดนกูแหละ
พีเดกูออกมาแล้ว พังงาดละ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ขอหน่อยเพื่อนกูจะได้พีเคแล้ว ขอหน่อยแล้วกัน
ไม่เป็นไรมั้งดาร์กได้นี่แล้วนี่ขวัญตีกระจายแล้ว
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ได้นะ100 PK
ได้แล้วมึงโดดแล้วมันล็อกขาใช่ป่าวะ โอ้โหแฮมเมอร์ เอาตัวหลังดีกว่า ไปแล้วกูโอ้โหก็เป็ด จังไรแมน
ดาวฟ้า
ได้พีเคแล้ว
อาจจะเล่นกระทาฟ้าเปิร์กก็ได้นะครับทุกคน
เอาปะมีบึ้มนะ
ตัวปอ
โอ้แต่ปลอมไอ้เหี้ย
จะใส่ตัวปลอมไหมเออ
กูหลอนไปแล้วระแวงไปหมดแล้ว
ไม่เห็นมือโยนวะ
เฮ้ยบนได้นะ
ไม่มีวาร์ปเพิ่งวาร์ปมา
ดาร์กรอดนะผมมีบึ้ม มีบึ้มอ่ะ
40 วิวาร์ป
ว่าเราซ้อนบนได้ปะมาสามตัวบน
ด้านล่างให้
ดาร์กเอาปะผมบึ้มให้
แต่กูมี วาร์ปเนี่ย
ตีดิตีดิสวย สวย
ยอมแล้วมั้งนะ
โอ้กดอันติตีคีปเลยแย่เมอร์
วาร์ปไปแล้วแฮมเมอร์วาร์ปไปแล้ว ทำรอบเปล่า
ทำรอบแน่
ศัตรูหายไป
ดักทำอะไรทำนูเหรอ
วีแท็กอยู่ไหนแล้ววะ แฮมเมอร์มันทำรอบใช่ไหม
เป็ดไม่มีวาร์ป
เฮียวอร์ด
600ครับทุกคนท้าฟ้า เบฟิกอร์ฟาร์มป่า แฮมเมอร์อยู่บน เนี่ยอยู่กลางโอเค
พี่เดง
เฮ้ยดาร์คฟูรี่สองอัน
เอาเคลียร์คีปไปใช่ไหมเพื่อน ชิวๆ
1-3ก็ตายแล้วปะวะ
สายเคลียร์คลิปไว
ตีตัวหน้าตัวหลังอะคีปอะแค่นั้นแหละ
อ๋อโอเคโอเค ออกกี่อันนะ6 อันปะล่ะ
ตัวเดียวตายห้าตัว
ตายแล้วจ้าข้างล่าง
ได้ได้นะมีบึ้มไม่ล่างโอ้ โหว้าไปไม่ทันมีบึ้มนะบวกได้
เอาเลยเอาเลยเลย
สวย
โอ้โหแรงอย่างวะเฮ้ย ตามได้แหละ
สามวิสามวิไล่ไปเลยไล่ไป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 
ตามไม่กูรอ skill อยู่รอ skill อยู่เมื่อกี้
ไล่ไปไล่
โอ้โห สวนกูเลยแม่ย้อย
เฮ้ยตันลาดไม่ดีเลยว่ะอย่างเงี้ยแย่ว่ะ
รีขอหน่อยดิขอหน่อยดิสองคิวเองไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ก็ขอบิง
มึงคิวกันเยอะแล้ว <laughs> กูขอนี้ขอหน่อยเถอะไอ้สัส
ทีแรกผมกดล้างหน้ามาเว้ยผมนึกว่าจะมีคนมายืนคู่กับผมเงี้ยไม่มีเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยปั๊บเป็ดไปเด้อใส่กูเลยไอ้สัส
<laughs>
ไปได้เวลาละไล่คิวแล้วกดเห็ด
เอาไอ้เหี้ยชนะแล้ววะ
ยัง เมดมาบนดิ หวั่นไส้มึงเป็นพิเศษเลยว่ะเมดจริงๆจากใจเลย ตามคลิปบนให้กูหน่อย โอ้ไปล่างเฉยเลยอะไรวะ แกบอกนะ ใครก็ได้ สักคน ตรงกลาง มิชชั่นแฮก เมดเบนเงี้ย ได้หมดเลยสองตัวเนี้ย
Smackdown.
แล้วกูดาวอันติกูเร็วด้วยจวด
ว้าวจะคอนแล้วเว้ย คอนแล้วแหละ อยู่เยอะเกินละไอ้เหี้ยมาเป็ดอยู่ด้วยกูไม่อยากเอา มาเป็ดอยู่ไหนวะ
สามวิสามวิไล่เลยได้
Smackdown.
Piece of cake, too easy.
Massacre!
Give up.
เจอแมงมุมกูเกาะหัวไปโดนกูละ
เจ็ด people.
กูเวทจ๋าเลย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ดัก17เลยเหรอวะ แมงมุมตัวนี้หน่อยโดนบุรีจัด เฮ้ยเพื่อนขอหน่อยอีกสัก2-3ตัวไปโอ้จีจี